ทีนี้ถ้าเป็นการแบ่งยุคสมัยของประวัติศาสตร์ตะวันตกล่ะ เราจะเพิ่มเติมนิดนึงนะคะถ้าเป็นการแบ่งยุคสมัยของตะวันตก ก็ใช้เกณฑ์เดียวกันก็คือใช้ตัวอักษรทีนี้ตัวอักษรของตะวันตกเนี่ยเราเรียกว่าลิ่มหรือตัวอักษรคูนิฟอร์มที่ครูบอกไว้ตอนต้นนะคะของไทยเราเป็นลายสือไทยแต่ของตะวันตกเป็นลิ่มหรือคูนิฟอร์มแล้วใครคิดไว้คนที่คิดประดิษฐ์ขึ้นมาก็คือพวกชาวซูเมเรียน ชาวซูเมเรียน เริ่มงงไหมคะซูเมเรียนอยู่ตรงไหนซูเมเรียนก็คือจะอยู่ที่บริเวณลุ่มแม่น้ำไทกรีสยูเฟรติสปัจจุบันก็คือประเทศอิรักนั่นเองตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นอารยธรรมเมโสโปเตเมียเมโสโปเตเมียเขาก็เข้าสู่ยุคสมัยประวัติศาสตร์ของเขาเพราะเขามีตัวอักษรใช้ แต่นักเรียนต้องจำนะคะว่าระยะเวลาเราจะไม่ถือว่าปีพศใดตรงไหนเราไม่จำพศแต่เราจะใช้เกณฑ์ในการแบ่งอพอเขาเข้าสู่ยุคสมัยตรงนั้นมีตัวอักษรปุ๊บตัวอักษรลิ่มเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเมื่อประมาณ ก่อน สามพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตศักราชก่อนพระเยซูจะประสูตินะคะก็คือจนทั้งถึงคศสี่ร้อยเจ็ดสิบหกเป็นช่วงระยะเวลาที่เราเรียกตรงนั้นว่ายุคโบราณยุคโบราณเกิดอะไรขึ้นในโลกตะวันตก ยุคโบราณก็คือจะมีอารยธรรมเมโสโปเตเมียมีอารยธรรมอียิปต์อารยธรรมกรีกอารยธรรมโรมันตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นช่วงของยุคโบราณของเขาก็เกิดเป็นการสร้างสรรค์อารยธรรมมากมายนะคะเอาไว้เราไปเรียนกันในประวัติศาสตร์ตะวันตกนะคะพอเสร็จสิ้นยุคโบราณปุ๊บก็เข้าสู่ยุคกลางยุคกลางเนี่ยครูบอกว่าบอกแล้วนะคะว่าการแบ่งยุคสมัยเนี่ยเราใช้เหตุการณ์มาเป็นตัวกำหนดเราใช้เหตุการณ์มาเป็นตัวกำหนดดังนั้น ยุคระหว่างยุคโบราณเข้าสู่ยุคกลางเนี่ยเหตุการณ์อะไรเป็นตัวกำหนดก็คือโรมันล่มสลายโรมันล่มสลายตรงนี้เนี่ยก็คือสิ้นสุดอาณาจักรโรมันก็เข้าสู่ยุคกลางก็คือเข้าสู่ตอนนั้นเนี่ยผู้คนก็มีความรู้สึกว่าเคว้งคว้างก็พยายามยึดหาที่พึ่งก็คือยึดในเรื่องของศาสนาคริสต์นะคะดังนั้นยุคกลางเนี่ยนักเรียนจำเอาไว้เลยว่าเป็นยุคที่ศาสนาคริสต์เนี่ยรุ่งเรืองตั้งแต่ปีคศสี่เจ็ดหกจนกระทั่งถึงคศหนึ่งสี่ห้าสามอยู่ในช่วงของยุคกลางบางครั้งเนี่ยเขาจะเรียกว่ายุคมืดเพราะเนื่องจากว่าอารยธรรมของกรีกกับโรมันเนี่ย ไม่สามารถจะฟื้นขึ้นมาได้ มันเคยเจริญรุ่งเรืองมาในยุคโบราณแต่พอยุคกลางแล้วฟื้นฟูขึ้นมาไม่ได้ก็เลยเรียกว่ายุคมืดนะคะอันนี้คือเรียกว่ายุคกลางพอหลังจากนั้นเนี่ยเกิดยุคกลางเกิดอะไรขึ้นเกิดสงครามครูเสดเกิดระบบการปกครองฟิวดัลต่างๆเหล่านี้เนี่ยพอหลังจากนั้นเนี่ยคนเนี่ยก็เริ่มเริ่มออกจากฟิวดัลทำให้ฟิวดัลเริ่มเสื่อมหาที่พึ่งไม่ได้ ก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือเรียนจำรู้จักไหมคะคริสโตเฟอร์โคลัมบัสอ่ะคริสโตเฟอร์โคลัมบัสก็ไปค้นพบเกิดการสำรวจทะเลเกิดการค้นพบดินแดนใหม่ที่เรียกว่าอเมริกาก็สิ้นสุดยุคกลางเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคใหม่ก็คือคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเนี่ยค้นพบ ทวีปใหม่ค้นพบอเมริกาเกิดการเดินทางเกิดการสำรวจทะเลนักเรียนจำไว้นะคะว่ายุคใหม่เนี่ยจะใช้คำว่าปฏิวัติกับคำว่าปฏิรูปเช่นปฏิรูปศาสนาปฏิวัติเปลี่ยนแปลงเรื่องของปฏิวัติวิทยาศาสตร์ปฏิวัติอุตสาหกรรมอันนี้คือยุคใหม่ แล้วก็สุดท้ายก็คือเข้าสู่ยุคปัจจุบันใหม่กับปัจจุบันไม่เหมือนกันนะคะในประวัติศาสตร์สากลยุคปัจจุบันเนี่ยบางทีเราเรียกว่ายุคร่วมสมัยก็คือถ้าใช้คำว่าร่วมสมัยเนี่ยครูก็จะบอกว่า คนที่เขาคิดคำนี้ขึ้นมาเนี่ยก็หมายความว่าคนที่เกิดขึ้น หลังสงครามโลกครั้งที่สองที่เข้าสู่ยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยก็คือยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันเราก็เลยเรียกว่าเป็นยุคร่วมสมัยอันนี้คือการแบ่งยุคสมัยตะวันตกคร่าวๆค่ะเข้าใจนะคะเรื่องการแบ่งยุคสมัยดังนั้นครูสรุปอีกทีนึงนะคะว่าการแบ่งยุคสมัยจะทำให้เราเข้าใจความต่อเนื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตได้เป็นอย่างดีค่ะนักเรียนเป็นไงบ้างคะเรื่องการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์เข้าใจบ้างไหมคะถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะคะก็สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะแล้วครูจะเข้าไปตอบให้หรือถ้าเป็นนักเรียนของโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานีก็พบกับครูได้นะคะที่หมวดสังคมนะคะก็สอบถามได้แล้วก็เราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ